สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่ห่วยแตกที่สุดมามีปัญหาเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องฉันไม่ผ่านเว้ยทุกคน อ่ะ ขอนั่งก่อน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้เนี่ยก็มีมูดอารมณ์นะคะ อยากจะมาทำคลิปอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งวันนี้ฉันก็ทำเรียบร้อยแล้วเนอะแต่ประเด็นก็คือวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเปล่าๆนะ เราจะมากับสาระกันทุกคน ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะ ก็วันนี้นะก็จะมาทำเอ่ออธิบายคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับการยื่นวีซ่าคู่หมั้นอเมริกานะคะ ใช่ค่ะทุกคนดิฉันกำลังยื่นวีซ่าคู่หมั้นอเมริกา แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนที่มาดูใหม่นะคะ มาทำความรู้จักเกี่ยวกับกิ่งก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิปกันนานมาก ก็ซึ่งในคลิปนี้กิ่งบอกก่อนเลยนะว่ากิ่งไม่ได้ลง detail อะไรเยอะนะ เพราะว่าอยากจะพูดให้เข้าใจง่ายแล้วก็ฟังเรื่องฉันมากกว่า เอาเป็นว่าเราเข้าเรื่องกันเลยนะคะว่าปี สองพันยี่สิบสอง ฉันเป็นอย่างไร ไปดูกันเลย ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นอย่างไร ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่ห่วยแตกที่สุดเลย คือกิ่งอะเลิกกับแฟนเก่าไอ้ทุกคนตั้งแต่ต้นปีเลยนะ เลิกกันมามีปัญหาเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องแบบว่าสารพัดสิ่งมากๆนะคะ ในปีที่แล้วเนอะเออเป็นปีที่โคตรสาหัสอะเอาจริง แต่ว่าสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นในปีนั้นนะคะ ก็คือการเจอแฟนคนปัจจุบันกันทุกคน ก็หลังจากที่เราคุยกันได้ประมาณสักสองอาทิตย์ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีความจำเป็นที่ต้องกลับบ้านไงกลับไปทำงานที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเราก็อยู่เมืองไทย ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่ากิ่งกับเขานะตอนนี้นะคะ ก็คบกันแบบเอ่อ long distance relationship เนาะ <coughs> โอ้สำลักเลย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งของชีวิตกิ่งนะคะ ซึ่งเคยปฏิญาณไว้ว่า ฉันจะไม่คบ long distance relationship อีก คือพูดง่ายๆนะคะว่าประสบการณ์ long distance ก่อนหน้านี้คือจบไม่สวย คือแบบไม่ดีเลยอะพูดง่ายๆ แล้วมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเข็ด เราจะไม่อยากจะคบอะไรแบบนี้อีกเฮ้ยอะไรที่ถึงทำให้เราตัดสินใจคบ long distance อีกครั้งหนึ่งทั้งๆที่รู้มันเสี่ยง รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังอยากขอร้อง ไอ้เหี้ยอารมณ์นั้นอะมันเกิดขึ้นมาเลยอะตอนที่กูแบบตัดสินใจว่าเฮ้ยมึงจะคบกันจริงๆหรอคือเพลงนี้แม่งดังขึ้นในหัวแบบชัดมากอะมึง ตอนนั้นเราก็คิดว่านี่กูจะต้องฝ่าฟันในเรื่องของความคิดถึงความไว้ใจ การเชื่อใจกันในจะกูจะต้องเฝ้ารอนานขนาดไหน คือทุกอย่างมันวนลูปอยู่ในหัวอย่างนี้เยอะมากเลยทุกคน แต่ว่าคือด้วยความที่เขาดีไงเราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราลอง ลองอีกครั้งก็ได้อะไรอย่างนี้ คราวนี้เนี่ยพอเราคุยกันไปสักพักใช่ไหมเราก็จะเริ่มคุยในเรื่องของอนาคตแหละคือเราจะไม่มีการ long distance จนแบบว่าเราไม่เห็นปลายทางอย่างเงี้ยคือเราจะไม่เสียเวลาอย่างนั้นอีก ก็เลยได้มีการพูดคุยกันนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่ว่ากิ่งเนี่ยก็คือจะทำวีซ่าท่องเที่ยวคือไปเยี่ยมเยียนเขาก่อนว่างั้นเถอะ พอเวลาที่เราจะไปยื่นวีซ่าท่องเที่ยวอะค่ะเขาจะดูประวัติการเดินทางของเรา ซึ่งกูก็คิดแบบว่าชิบหายแล้วกูไม่เคยไปไหนเลย เขาจะให้กูผ่านไหมเนี่ย มันเป็นกฎข้อสำคัญอะทุกคนในการที่แบบวีซ่าจะผ่านไม่ผ่าน ซึ่งถ้าหากว่าทุกคน เคยแบบว่ามีประสบการณ์นะ หรือว่าไปอยู่ในกลุ่มของวีซ่าอเมริกานะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนาหูมาก เราก็ภาวนาว่าอย่างน้อยบางทีกูอาจจะโชคดีก็ได้อะไรแบบนี้ ก็เลยทำการ เอ่อตัดสินใจว่าโอเคงั้นฉันจะลองดูนะ ซึ่งในวันนั้นนะทุกคนเราก็หลังจากที่คุยกันได้ไม่นานใช่ไหมได้ประมาณสักเดือนหนึ่งอะเราก็ทนไม่ไหวแล้ว เราอยากจะไปหาเขานะคะ ก็เลยได้ไปยื่นวีซ่าเนาะก็ทำการจองคิวอ่านู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยนะ พอเราได้คิวนัดสัมภาษณ์ปุ๊บเราก็ไปเลยในวันนั้นอะคือวันนั้นก็เป็นวันที่แบบเอาจริงๆตอนเช้าก็แบบว่ามีเรื่องปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเต็มไปหมดเลยนะ แต่ก็ไปถึงแล้วสรุปก็คือ ฉันไม่ผ่านเว้ยทุกคน ร้องไห้หนักมากค่ะแม่ แต่สุดท้ายนะคะ เธอก็เลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้คุณงั้นเรายื่นวีซ่าแต่งงานกันไหม ไม่ใช่วีซ่าแต่งงานสิวีซ่าคู่หมั้นกันไหมอะไรเงี้ยก็เลยความรู้สึกว่าโหมันเป็นอะไรที่แบบ เออเป็นอีก step หนึ่งที่เราอ่ะไม่ได้ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะไปถึงขั้นนั้นเร็วขนาดนี้ค่ะแต่ว่าคราวนี้อ่ะคือมันก็มีเหตุผลในตัวของมันเพราะว่าวีซ่าคู่หมั้นนะคะมันกว่าจะยื่นกว่าจะ process กว่าจะทำอะไรพวกเนี้ยมันใช้เวลาเป็นปีอะทุกคน เออปีหนึ่งต่ำๆด้วยนะไม่ใช่แบบปีหนึ่งแล้วเป๊ะเลยนะปีหนึ่งต่ำๆคราวนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง process คร่าวๆนะคะว่าทำอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวจะกิ่งจะขึ้นเป็นรูปภาพแล้วก็อธิบายตามรูปเลยเนาะ ไปดูกันค่ะ ขั้นตอนในการยื่นวีซ่าคู่หมั้นหรือวีซ่า K วัน อเมริกานะคะก็จะมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนที่กิ่งสรุปมาให้ฟังคร่าวๆเนาะซึ่งกิ่งจะใช้คำศัพท์ที่เข้าใจง่ายนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นฝั่งแฟนอเมริกาเราเนี่ยเป็นคนยื่นคำร้องนะคะโดยเอกสารที่เขายื่นคำร้องเนี่ยก็จะมีการกรอกแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสองเก้า เอฟ นะคะซึ่งบวกกับเอกสารที่เขาต้องใช้ก็คือจะมีเอกสารฝั่งของเขาและเอกสารฝั่งของเราซึ่งเราจะต้องเตรียมเอกสารตรงนี้ให้กับแฟนเรานะคะและก็ที่สำคัญเลยจะต้องมีค่าธรรมเนียม ห้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ซึ่งเขาเนี่ยจะทำการจ่ายและรวบรวมเอกสารทั้งหมดนะคะส่งไปรษณีย์ไปยัง ยู เอส ซี ไอ เอส นั่นเองพอ ยู เอส ซี ไอ เอส เขาได้รับจดหมายของแฟนเราแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะออกใบ receipt number ให้กับแฟนเราภายใน เจ็ด วันตั้งแต่ได้รับเอกสารนะจ๊ะและหลังจากนั้น สามสิบ วันนะคะเขาก็จะมีเอกสาร ไอ เจ็ดเก้าเจ็ด ซี นะคะส่งกลับไปให้แฟนของเราซึ่งอีใบนี้นะคะก็คือใบอนุมัติคำร้องของเรานั่นเองและเขาก็กำลังจะส่งเอกสารของเรานะคะไปยัง เอ็น วี ซี เพื่อออก case number ให้กับเราจ้า
ซึ่งอีกขั้นตอนนี้นะคะใช้เวลาอยู่ประมาณ แปด เดือนรอยาวๆไปเลยค่ะ และพอ เอ็น วี ซี นะคะเขาออก case number มาให้เนี่ยเขาก็จะส่งกลับไปให้แฟนเรา และแฟนเรานะคะก็จะต้องเอา case number นี่แหละส่งกลับมาให้เราด้วยนะจ๊ะ พอเราได้ case number นะคะ เราก็เก็บ case number นี้ไว้และเราก็ไปกรอกเอกสาร ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ซึ่งเราจะต้องไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์นะคะ เราก็กรอกให้ละเอียดนะจ๊ะ พร้อมกับเดินไปธนาคารกรุงศรีนะคะ เพื่อจ่ายค่าธรรมเนียมอีก สองร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ และเขาก็คงจะมีเอกสารนะคะ ที่เราจะต้องใช้เนี่ยส่งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยส่งไปยังสถานทูตของไทย วิธีนี้นะคะเราจะทำการส่งอีเมลไปนะจ๊ะ ไม่ต้องเดินเอาไปให้นะ พอสถานทูตเนี่ยเขาได้รับเอกสารของเรานะคะ เขาก็จะนัดวันสัมภาษณ์ของเรา ซึ่งเขาจะใช้เวลาประมาณสัก สิบสี่ วันหรือ สอง อาทิตย์นั่นเองพอเรารู้วันสัมภาษณ์ของเราแล้วนะคะ ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะทำขั้นตอนที่สามและที่สี่ ขั้นตอนที่สามของเราก็คือการไปตรวจสุขภาพนั่นเองค่ะ โดยทางเราเนี่ยจะต้องนัดหมายกับทางโรงพยาบาลนะคะ ว่าเรากำลังจะไปตรวจสุขภาพเพื่อยื่นวีซ่า และโรงพยาบาลต้องเป็นโรงพยาบาลที่กำหนดนะคะ นั่นก็คือมีบำรุงราษฎร์กับโรงพยาบาล บี เอ็น เอช นั่นเองพอตรวจสุขภาพเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมเอกสารอื่นๆเพื่อไปสัมภาษณ์อีก ซึ่งตรงนี้นะคะ แฟนเราจะต้องเตรียมให้เรานั่นก็คือเอกสารหนังสือค้ำประกันหรือฟอร์ม ไอ หนึ่งสามสี่ พร้อมกับบันทึกรายการภาษีปีล่าสุดของแฟนเรานะคะ เพื่อดูว่าแฟนเราเนี่ยมีสถานะทางการเงินพอที่จะดูแลเราหรือเปล่า และเอกสารชิ้นถัดไปก็เป็นเอกสารที่เราจะต้องเป็นคนเตรียม และนั่นก็คือหลักฐานแสดงความสัมพันธ์นะจ๊ะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีทั้งรูปถ่าย บทสนทนา ตั๋วเครื่องบิน ticket ดูหนัง หลักฐานการโอนเงินเพื่อแสดงว่าเรากับเขานะคะมีความสัมพันธ์กันจริงๆ เราเคยเจอกันแล้วจริงๆ
Okay.
และที่สำคัญเลยก็คือภายในสองปีเนี่ยเราจะต้องเจอกันอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะจ๊ะ ถ้าไม่เคยเจอกันแต่งงานกันไม่ได้เด้อ และหนังสือแสดงความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะก็ไม่มีบททดสอบตายตัวนะจ๊ะ จะทำแบบไหนก็ได้ แต่เห็นบางคนเขาก็จะแยกเป็นเล่มๆ บางคนก็จะสรุปในเล่มเดียวส่วนตัวกิ่งนะคะ คิดว่าคงจะสรุปในเล่มเดียวนะจ๊ะ ยืดยาวไปท่านทูตคงไม่มีเวลาอ่าน แต่ถ้าใครอยากจะเก็บเป็น story ความรักนะจ๊ะ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่เก๋กูดอยู่เด้อ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการไปสัมภาษณ์นั่นเอง เราก็อย่าลืมหอบเอกสารขั้นตอนที่สามที่สี่และเอกสารที่สถานทูตกำหนดนะคะ ไปสัมภาษณ์ และเราก็จะรู้วันสัมภาษณ์ภายในเจ็ดวัน ถ้าหากวีซ่าผ่านนะคะ เราก็จะต้องเดินทางไปอเมริกาภายในเวลาที่กำหนด และบอกก่อนเลยนะคะ ว่าวีซ่าครั้งนี้เป็นวีซ่าที่เราเข้าไปที่อเมริกาได้เพียงแค่ครั้งเดียว และนั่นหมายความว่าเราจะต้องแต่งงานกับเขาภายใน เก้าสิบ วันนะคะ
Okay.
และก็ทำเรื่องปรับสถานะยื่นกรีนการ์ดไปเลยจ้า และนี่ก็คือ ห้า ขั้นตอนในการยื่นวีซ่าคู่หมั้นอเมริกา
และทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นเพียงขั้นตอนคร่าวๆในการยื่นวีซ่าคู่หมั้นอเมริกานะคะทุกคน คือก็คิดอยู่นะว่าจะมีผัวทักที ยุ่งยากจังเลย แต่เราก็ต้องทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นกฎระเบียบของเขาเนอะซึ่งในครั้งนี้เนี่ยกิ่งก็จะแยกออกเป็นขั้นตอนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจคร่าวๆไว้แล้วว่าจะต้องมีแบบฟอร์มอะไรบ้างเนาะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ กิ่งจะแยกออกเป็นขั้นเป็นตอนเลยว่าในหนึ่งขั้นตอนเนี่ยค่ะจะต้องมีเอกสารอะไรบ้าง จะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง เพื่อที่จะเป็นประโยชน์และลง detail ให้มากกว่านี้ เพื่อให้ทุกคนไม่พลาดนะคะ เพราะว่าถ้าเราพลาดนิดนึงอ่ะเขาบอกว่าเรารออีกเป็นปีเลยนะทุกคน แล้วเราก็ไม่อยากให้ทุกคนนะคะ เสียเวลาแล้วก็เสียเงินด้วย เพราะว่าถ้าหากมันผิดพลาดขึ้นมา เงินเขาไม่คืนให้เด้อ ถ้าทุกคนหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยถ้าหากว่าใครเอ่อจำไม่ได้ขี้เกียจจดอะไรแบบนี้ก็สามารถไปดูที่แฟนเพจของกิ่งได้เลยนะคะ กิ่งจะเอา PowerPoint เมื่อกี้นี่แหละ มันเรียก PowerPoint หรือเปล่าก็ไม่รู้ คือรูปภาพนี่แหละไปลงที่แฟนเพจด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจง่ายแล้วก็สามารถอ่านตามได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ากิ่งจะมาลง detail ให้นะ และสำหรับวันนี้กิ่งไม่อยากให้คลิปมันยาวมากเกินไป เอาไว้เจอกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย